สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาทำคลิปทดสอบ DC Breaker นะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการต่อสาย ตรงนี้มันจะเขียนว่า ฝั่งนี้ฝั่งซ้ายบวกนะครับ ฝั่งขวาลบนะครับผม เดี๋ยวผมจะต่อตามนี้ก่อนนะครับผม แล้วก็จะทำ overload ดูว่ามันจะตัดหรือเปล่านะครับผม ตัดเสร็จเราก็จะสลับบวกมาทางนี้นะครับ แล้วก็ทดสอบเหมือนเดิมครับว่ามันจะตัดหรือเปล่านะครับ เสร็จแล้วก็จะกลับด้านนะครับผม กลับด้านดูว่ามันจะตัดหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันนะครับ อันนี้เราก็ต่อตามที่มันเขียนไว้ก่อนนะครับผม ข้างซ้ายบวกนะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วก็จะทำการขึ้นเบรกเกอร์นะครับผม ไอตัวนี้คือแอมมิเตอร์นะครับ ชนิดคล้องนะครับผม นี่นะครับ เห็นไหมครับ คล้องสาย ตัวนี้ถ้าใครสนใจก็ลิงก์ใต้คลิปนะครับผม ผมทำการเปิดอินเวอร์เตอร์ไปแล้วนะครับ ตอนนี้กระแส standby อยู่ที่ 1.4 นะครับผม 1.4 เดี๋ยวผมจะทำการเปิดอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ไดร์นะครับผมนะครับ เอาวางไว้ตรงนี้ให้มันเห็นชัดๆนะครับผม ผมจะใช้ไดร์เป่าผมนะครับ ก็จะเปิดลมเย็นก่อนนะครับผมยังไม่เปิดขดลวดความร้อนนะครับ ตอนนี้กินอยู่ที่ 13 แอมป์นะครับ ผมจะเร่งความเร็วพัดลมนะครับ ตอนนี้กินอยู่ที่ 24 แอมป์นะครับผม นะครับ ผมจะทำการเปิดขดลวดความร้อนนะครับ step ที่ 1 80 กว่าแอมป์นะครับผม เบรกเกอร์ยังทำงานปกติอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะเร่งความร้อนขึ้นไปอีกนะครับ ปึ๊บ เห็นไหมครับ ตอนนี้เบรกเกอร์ ตัดไปแล้วนะครับผม จับเบรกเกอร์ดูรู้สึกว่าอุ่นๆนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการทดสอบสลับสายนะครับ บอกว่าฝั่งซ้ายบวกนะครับผม แต่ผมจะสลับเอาเป็นฝั่งขวาบวกนะครับ ดูว่ามันจะตัดเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับผม นี่นะครับ สลับเลยนะครับ เอาละครับ ตอนนี้สลับแล้วนะครับผม ก็ทำการขึ้นเบรกเกอร์นะครับ เปิด อินเวอร์เตอร์นะครับ กระแส standby อยู่ที่ 1.5 นะครับผม ก็มาเริ่มกันเลยนะครับ เปิดลมเย็นก่อนนะครับผม ก็ 12.8 เหมือนเดิมครับ เพิ่มความเร็วลมเย็นนะครับ 24 แอมป์นะครับผม ผมจะเปิดขดลวดความร้อน step ที่ 1 นะครับ 80 แอมป์นะครับ ต่อไปผมจะเปิดอีก step หนึ่งนะครับ ทะลุไป 160 กว่าแอมป์ตัดเลยครับผม จะว่าบวกไว้ข้างไหนมันก็ตัดนะครับ ต่อไปผมจะลองทดสอบถอดสายบวกออกนะครับผมลองกันดูนะครับผม ถอดสายบวกออกปึ๊บเอาบวกมาต่อข้างนอกทำการต่อสายนะครับผม เดี๋ยวเราจะทดสอบเอาสายลบเส้นเดียวดูนะครับ แต่เราจะย้ายลบเข้ามาฝั่งที่มันเป็นสัญลักษณ์ลบนะครับผม โอเคครับ นะครับ เรามาทดสอบกันเลยครับผม ขึ้นเบรกเกอร์นะครับ ขึ้นอินเวอร์เตอร์ใหม่นะครับ กระแส standby ก็ 1.5 เหมือนเดิมนะครับผม เปิดลมเย็นนะครับผม เปิดอีก step นึงนะครับ ต่อไปจะเปิดลมร้อนแล้วนะครับ ปึ๊บ กินอยู่ที่ 80 แอมป์อยู่นะครับ ต่อไปปึ๊บ โอเค ตัดเหมือนกันครับ ต่อไปเราจะทำการย้ายสายบวกมาใส่ดูนะครับผมว่าสายบวกมันจะตัดหรือเปล่านะครับผม เสร็จเรียบร้อยครับ เรามาทดสอบเลยนะครับ ขึ้นเบรกเกอร์นะครับผม มาดูแอมมิเตอร์กันนะครับ ต่อไปก็เปิดลมเย็นนะครับผม เปิดอินเวอร์เตอร์ ต่อไปเปิดลมร้อนนะครับ ตอนนี้ 79 แอมป์แล้วยังไม่ตัดนะครับผมเอาละผมจะเปิดลมร้อน step ที่ 2 นะครับ ปึ๊บตัดเหมือนกันครับผม เส้นเดียวก็ตัดนะครับ ต่อไปผมจะทดสอบกลับด้านนะครับผม เพราะหลายคนเอาไปใส่ตู้ อุปกรณ์ไฟฟ้านะครับแล้ว ใส่สายกลับนะครับ เดี๋ยวผมจะลองกลับดูนะครับว่ามันจะตัดหรือเปล่านะครับผม กลับปุ๊บฝั่งบวกมันก็จะอยู่ฝั่งซ้ายนะครับก็ใส่ให้มันตามสเปคแล้วกันนะครับ ไหนๆก็ใส่เส้นเดียวแล้วเราลองกันเลยดีกว่านะครับผม ว่ากลับด้านมันจะตัดแล้วก็เส้นเดียวนะครับผมขึ้นเบรกเกอร์เลยนะครับ มาดูแอมมิเตอร์กันนะครับ เรามาเปิด ตอนนี้ก็เหมือนเดิมครับผม ก็ทำการเปิดลมร้อนนะครับ 80 แอมป์ เปิดอีก step หนึ่ง 160 กว่าแอมป์ก็ ตัดครับผม แสดงว่าใส่กลับด้านได้นะครับผม จะกลับทางไหนมันก็ตัดนะครับ สงสัยต้อง หยุด คลิปนี้ก่อนนะครับผมเพราะว่ารู้สึกว่าเบรกเกอร์จะร้อนมากเลยนะครับ โอ้จับ นี่ร้อนเลยนะครับผมรู้สึกได้เลยครับ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับเบรกเกอร์ใส่กลับด้านได้ ตัดหมด เส้นเดียวก็ตัด2เส้นก็ตัดนะครับผมกลับด้านกลับซ้ายกลับขวาตัดหมดเลยนะครับผม โอ้โหของเขาดีจริงๆครับยี่ห้อนี้ CS ครับผม ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ